ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะมาถึงเรื่องนี้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหอยู่ในความสนใจเรื่องของทองทองแท้ทองปลอมอ่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องทองแล้วเนี่ยนะอยากให้คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งดูอันนี้นี่
ไหน
อ้าว กองขยะ
ไหนทอง
นี่แหละครับทองอยู่ในนี้ฮะ
มีที่ไหนพี่
เศษ
ผิดภาพหรือเปล่า
ไม่ผิดเศษเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยนะ
แผงวงจรพวกนี้
แผงวงจรบอร์ดต่างๆพวกนี้เนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวเป็นทองเลย
เฮ้ยเศษเป็นทองเหรอ
เฮ้ย
ไง
ก้อนอย่างนี้เลยเหรอ
นี่แหละนี่แหละ
แต่อย่าพึ่งนะที่เห็นว่าไอ้ทองทองอ่ะต้องไปเช็คต้องไปตรวจสอบนะสรุปมันใช่ทองจริงหรือเปล่า
นี่ทองอุบลนะไม่ใช่ทองหทัยราช ทีมข่าวแสบจะพาไปหาอาจารย์ทีครับอาจารย์ทีบอกของชอบเลยนะขยะพวกเนี้ยเดี๋ยวจะทำให้เป็นทองให้ดูเฮ้ยอาจารย์ มันจะเป็นทองจริงหรือเปล่าไปพิสูจน์กันครับ
คำถามที่สำคัญเลยครับที่เราต้องเดินทางมาถึงเนี่ยเราอยากถามเลยว่าในโทรศัพท์มือถือในทีวีในคอมพิวเตอร์จริงไหมครับที่เขาบอกว่ามีทองคำอยู่
มีจริง
มีจริง
ครับ
แต่ว่าผมสามารถแบบว่าคนดูทางบ้านแล้วเนี่ยเอาโทรศัพท์เอาคอมพิวเตอร์ยกไปร้านทองแล้วบอกผมขายทองนี้ได้ไหม
ร้านทองน่าจะไม่รับซื้อ
ไม่รับซื้อ
ใช่เพราะมันยังมีส่วนประกอบอื่นอยู่
ยังมีส่วนประกอบอ๋อแสดงว่า อาจารย์ทีต้องทำการแยก
ครับ
เอาตัวทอง
สกัดออกมา
สกัดออกมาพวกนี้สีทองคือ
ใช่ทองเลย
คือทองเลยใช้ได้แต่เพียงแค่ว่าไอ้พวกนี้ต้องผ่านกระบวนการที่ถอดเรียกว่าถอดมันออกมา
ดึงมันออกมา
และอาจารย์ทีก็ได้สาธิตวิธีการแยกทองออกจากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้สารละลายทองแช่ในถังจนสารเคมีละลายตัวทองหลุดออกมาเป็นตะกอนสีดำและหลังจากนั้นจึงนำตะกอนเหล่านั้นไปหลอมด้วยไฟความร้อนสูง
ตอนนี้อาจารย์บอกว่าเริ่มมีเม็ดทองหล่นลงไปแล้วนะครับหลังจากที่หลอมมาสักพักใหญ่เหมือนกัน
คือมันจะค่อยๆละลายลงไป
ครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์ หลอมเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ
ทองครับ ผมตีไว้ประมาณ5 กรัม แต่ถ้าไม่ถึงก็อยู่ที่คุณภาพ IC
อันนี้เดี๋ยวเราไปต้องเอาไปชั่งน้ำหนักกันอีกทีใช่ไหมอาจารย์ว่าเท่าไหร่
ครับใช่ครับ
อาจารย์ลองเลยครับ
เกินครับ
6 จุด ประมาณ6 จุดประมาณ6อ่ะประมาณ6 กรัมแล้วกันจากน้ำดำๆเมื่อกี้นะครับกลายเป็นทองแต่อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ร้านทองนะครับว่าผ่านเข้าเครื่องสแกนแล้วเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม โอเคตอนนี้อาจารย์ก็เอาทอง
ครับผม
ที่เราทำกันเมื่อเช้า
มาพิสูจน์กันว่าใช่ทองแท้ไหม
ใช่ทองแท้ไหมแล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เฮียครับรบกวนด้วยครับเฮียปกติแล้วมีคนมาให้สแกนอย่างเงี้ยเยอะไหมครับเฮีย
ก็พอสมควรเลยครับก็มีมาเรื่อยๆครับ
ตอนนี้สแกนเสร็จแล้วใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ยอ่านค่ายังไงครับ
ตัวนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 98.29% นะครับ ถ้าเปรียบเป็น K ก็อยู่ที่ 23.59K ครับ
ตีเป็นมูลค่าร้านทองซื้อขายกันเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
15,980 บาท
เป็นหมื่นนะคุณผู้ชม นั่นเท่ากับเป็นการยืนยันเลยนะครับว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นทองคำได้จริงๆ
ครับผม พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งดอมว่านะ คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยเรียกแล้วพ่อมาช่วยแงะทีวีหน่อยมา
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวคือดอมมันไม่ใช่เครื่องเดียวแล้วจะได้ เพราะว่าจะต้องเอาเศษขยะอิเล็กทรอนิกส์ตรงเนี้ย5 โลนะกว่าจะได้ก้อนแบบเท่านี้มา
ใช่อย่าเพิ่งเก็บโทรทัศน์เก็บวิทยุเก็บคอมพิวเตอร์อะไรไว้ก่อนอย่างน้อยก็เก็บไว้ดูข่าวแสบเฉพาะกิจไว้ก่อน
ครับ